ถ้าคุณกำลังมองหารถแฮทช์แบ็กที่ขับสนุก ประหยัดฉลาดและเข้าใจชีวิตคนเมืองจริง ๆ HondaJazz สองพันยี่สิบหก คือชื่อที่คุณต้องหยุดฟังตั้งแต่วินาทีแรก เพราะรถคันนี้ไม่ได้มาแค่ปรับโฉม แต่มาพร้อมแนวคิดใหม่ที่ทำให้คำว่าเล็กแต่ครบ ถูกนิยามขึ้นมาอีกครั้ง และวันนี้ผมมาจะพาคุณไปรู้จัก HondaJazz สองพันยี่สิบหก แบบลึกจริงใช้จริงเล่าแบบเพื่อนแนะนำเพื่อนเพื่อให้คุณตัดสินใจได้ว่ารถคันนี้เหมาะกับชีวิตคุณแค่ไหน HondaJazz สองพันยี่สิบหก ยังคงรักษาเอกลักษณ์ความเป็นแจ๊สที่คนไทยคุ้นเคยมานานแต่ถูกพัฒนาให้ดูโตขึ้นฉลาดขึ้นและพรีเมียมขึ้นอย่างชัดเจนตั้งแต่แรกเห็นจะรู้สึกว่าดีไซน์ดูสะอาด เรียบแต่มีเสน่ห์เส้นสายของตัวรถดูนุ่มนวลขึ้นไม่สปอร์ตจัดเกินไปแต่ก็ไม่จืดเหมาะกับทั้งวัยทำงานนักศึกษาหรือแม้แต่คนที่กำลังมองหารถคันแรกที่ใช้ได้นานหลายปี ด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่ที่ให้แสงสว่างคมชัด กระจังหน้าดูทันสมัยมากขึ้นและกันชนหน้าที่ออกแบบให้ดูแข็งแรงแต่ยังคงความเป็นมิตร ด้านข้างของตัวรถยังคงสัดส่วนที่ลงตัว จุดเด่นคือเสา เอ ที่ลาดเอียงเล็กน้อยช่วยให้มุมมององค์การขับขี่โปร่งไม่อึดอัดล้ออัลลอยลายใหม่ช่วยเพิ่มความสปอร์ตแบบพอดีพอดีไม่ฉูดฉาดเกินไปส่วนด้านหลังให้ความรู้สึกเรียบง่ายแต่ดูแพง ไฟท้ายเลดถูกออกแบบให้ดูต่อเนื่องและกว้างทำให้รถดูมั่นคงขึ้นเมื่อมองจากด้านหลัง เมื่อเปิดประตูเข้าไปภายในสิ่งแรกที่รู้สึกได้คือความโปร่งและความสบาย HondaJazz สองพันยี่สิบหก ให้บรรยากาศห้องโดยสารที่ดูเรียบ แต่ใส่ใจในรายละเอียดคอนโซลหน้าออกแบบใหม่ให้ใช้งานง่าย หน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ขึ้น รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายการจัดวางปุ่มต่างๆ ยังเป็นสไตล์ Honda คือเข้าใจง่ายไม่ซับซ้อนใช้จริงในชีวิตประจำวันได้สะดวกมาก วัสดุภายในให้ความรู้สึกดีเกินคาดสำหรับรถในกลุ่มนี้ พลาสติกนุ่มในจุดที่มือสัมผัสบ่อย เบาะนั่งออกแบบให้รองรับสรีระได้ดี นั่งนานๆไม่เมื่อยโดยเฉพาะเบาะคู่หน้าที่ให้ความสบายทั้งการขับในเมืองและการเดินทางไกล จุดแข็งที่ยังคงเป็นเอกลักษณ์ของแจ๊สคือพื้นที่ภายในที่กว้างเกินตัว ผู้โดยสารตอนหลังมีพื้นที่วางขาเหลือเฟือ ไม่อึดอัดแม้ผู้โดยสารจะเป็นผู้ใหญ่ตัวสูงก็ยังนั่งสบาย อีกหนึ่งจุดขายสำคัญที่แฟนแจ๊สรู้กันดีคือ Magic Seat และใน HondaJazz สองพันยี่สิบหก ระบบนี้ยังคงถูกพัฒนาให้ใช้งานง่ายและยืดหยุ่นมากขึ้น คุณสามารถพับเบาะได้หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะขนของชิ้นใหญ่ของสูงหรือจัดพื้นที่ให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคุณ ไม่ว่าจะเป็นสายท่องเที่ยวสายคาเฟ่หรือสายทำงานออนไลน์รถคันนี้ตอบโจทย์ได้หมด ในด้านสมรรถนะ HondaJazz สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ที่เน้นความประหยัดและความนุ่มนวลเป็นหลัก การขับขี่ในเมืองให้ความรู้สึกคล่องตัว พวงมาลัยเบาแต่แม่นยำเหมาะกับการขับในซอยแคบๆ หรือการจอดในที่จอดรถจำกัดระบบช่วงล่างถูกปรับให้ซับแรงกระแทกได้ดี ขับผ่านถนนครุขระหรือเนินชะลอความเร็วได้อย่างนุ่มนวล แต่ยังคงความมั่นคงเมื่อใช้ความเร็วบนทางด่วน อัตราเร่งอาจไม่ใช่แนวสปอร์ตจัด แต่ให้การตอบสนองที่เพียงพอสำหรับการใช้งานจริง การเร่งแซงทำได้มั่นใจเสียงเครื่องยนต์เงียบกว่ารุ่นก่อนอย่างเห็นได้ชัด ช่วยเพิ่มความสบายในการขับขี่ระยะไกล จุดเด่นอีกอย่างคืออัตราสิ้นเปลืองน้ำมันที่ทำได้ดีมาก เหมาะกับยุคที่ค่าครองชีพสูงคนไทยส่วนใหญ่มองหารถที่ประหยัดและดูแลไม่ยากแจ๊ส สองพันยี่สิบหก ตอบโจทย์ตรงนี้ได้อย่างชัดเจน ด้านความปลอดภัย Honda ใส่มาให้แบบไม่กัก Honda Sensing ยังคงเป็นอาวุธหลักไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันสิ่งเหล่านี้ช่วยเพิ่มความอุ่นใจในการขับขี่ทุกวัน โดยเฉพาะในสภาพการจราจรของเมืองใหญ่ในประเทศไทยที่ต้องใช้สมาธิตลอดเวลา ประสบการณ์การขับขี่โดยรวมของ HondaJazz สองพันยี่สิบหก คือความสมดุลระหว่างความสนุกความสบายและความคุ้มค่ารถคันนี้ไม่ได้พยายามจะเป็นรถสปอร์ต ไม่ได้พยายามจะหรูหราเกินตัวแต่เลือกที่จะเป็น รถที่ใช้แล้วไม่เหนื่อย ขับทุกวันได้จริงดูแลง่าย และไม่จุกจิกนี่คือสิ่งที่ทำให้แจ๊สยังครองใจคนไทยมาอย่างยาวนาน ถ้าถามว่า HondaJazz สองพันยี่สิบหก เหมาะกับใครคำตอบคือเหมาะกับคนที่ต้องการรถคันเดียวที่ทำได้ทุกอย่าง คนทำงานในเมืองนักศึกษาครอบครัวขนาดเล็ก หรือแม้แต่คนที่เคยใช้แจ๊สรุ่นก่อนแล้วอยากอัปเกรดรถคันนี้ให้ความรู้สึกคุ้นเคยแต่ดีขึ้นในทุกมิติไม่ว่าจะเป็นดีไซน์เทคโนโลยี ความปลอดภัยและความสบาย สุดท้าย HondaJazz สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่รถแฮทช์แบ็กธรรมดา แต่เป็นรถที่สะท้อนแนวคิดการใช้ชีวิตแบบคนยุคใหม่ ประหยัดฉลาด คล่องตัว และยืดหยุ่นถ้าคุณกำลังมองหารถที่อยู่กับคุณได้ยาวๆ ใช้ได้ทุกวัน และไม่ทำให้คุณรู้สึกเบื่อ HondaJazz สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่คุณควรลองสัมผัสด้วยตัวเอง เพราะบางครั้งรถที่ดีที่สุด อาจไม่ใช่รถที่แรงที่สุด หรือแพงที่สุด แต่เป็นรถที่เข้าใจชีวิตเรามากที่สุด